แม่โบช่วยด้วยแม่น้ำนมหายขอวิธีกู้น้ำนมแม่ด้วยร้องไห้มา 4-5 ตัวแล้วก็หัวเราะคือยังไงสรุปคืออารมณ์ moment เนี่ยคือร้องไห้หรือหัวเราะหรือยังไงก่อนนมแม่นมลดนมหดนะคะเนาะคิดซะว่านมไปเที่ยวเดี๋ยวมันก็กลับมาส่วนถ้าสมมติว่าเราอะตกรอบปั๊มคืออันดับแรกเลยนะคะหนึ่งเราต้องรู้สาเหตุก่อนว่านมแม่ลดน้อยลงหดเพราะอะไรทีนี้ว่าเรารู้สาเหตุเสร็จแล้วปุ๊บนะคะเนาะเราก็พยายามมุ่งมั่นพยายามปั๊มนมหรือว่าเอาลูกเข้าเต้าให้ได้บ่อยๆในที่นี้คือทุก2ทุก3ชั่วโมงได้เลยยิ่งบ่อยมากเท่าไหร่จะไปกระตุ้นนะคะฮอร์โมนของการสร้างนมแม่นะคะได้สูงและถี่มากเท่านั้นถ้าใน1วันนะคะเดิมทีปั๊ม6ก็ต้องขยับขึ้นมาเป็นปั๊ม8เดิมทีปั๊ม8อาจจะต้องขยับขึ้นมาเป็นปั๊ม10รอบ ครั้งต่อวันแบบนี้เป็นต้นปั๊มแต่รอบ 15-20 นาทีทำวนซ้ำทั้งกลางวันกลางคืนนะคะเดี๋ยวนมแม่ก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นแล้วก็นอกจากนี้เองนะคะอย่าลืมปั๊มนมแบบ PP ควบคู่กันไปได้ด้วยนะถ้า PP นะคะวันละ 1-2 ครั้งควบคู่กับการปั๊มนมแบบปกตินมแม่ก็จะค่อยๆกลับคืนมาอีกสำคัญอีกอันนึงคือโภชนาการในเรื่องของอาหารการกินของคุณแม่เองค่ะก็จะต้องแบบดูแลใส่ใจเพิ่มโปรตีนขึ้นมานิดนึงในช่วงนี้นะคะแล้วก็ธาตุเหล็กแคลเซียมก็คือกินเติมครบให้พอนะคะเนาะกินข้าวให้อิ่มอย่าอดนะคะดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะจิบน้ำอุ่นวนไปนะคะแล้วก็พยายามผ่อนคลายไม่เครียดทำแบบนี้วนไปเดี๋ยวนมแม่ก็จะค่อยๆกลับคืนมาพูดกี่ครั้งมันก็จะเป็นแบบนี้ดังเดิมนะคะโอเคไหมในเรื่องของนมแม่ลดน้อยลงหดนะ